สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ แพรวพราวออกมาเว้าแล้วค่ะ หลังจากที่หลายคนน่ะสงสัยว่าแพรวพราวกับซันวงศธรที่จริงแล้วเพิ่นได้เป็นคู่จิ้นหรือว่าเป็นคนฮักกัน หลายคนกะคิดว่าเป็นเพียงแค่เป็นกระแสคู่จิ้นกันเท่านั้น บางคนก็บอกว่าเพิ่นนั่นเป็นคู่ฮักกัน อ่า และที่นี่นั่นแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาตอบดราม่าเรื่องที่เพิ่นนั่นร้องเพลงช่วงนี้นะฮ้องเพลงออกมาบ่เต็มเสียง และล่าสุดแพรวพราวได้ไปออกรายการเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของหนุ่มซันกับเพิ่น เพิ่นไปออกรายการกับน้องโตเกียวน้องนาริตะ โดยรายการที่ว่านี่ก็คือรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่มีคุณธัญญาธัญเลศและกับเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยเพิ่นได้เว้าถึงหนุ่มซัน แพรวพราวบอกว่า ตอนนี้สถานะของแพรวพราวก็คือเพิ่นโสด อ่า และก็สถานะของหัวใจตอนนี้เพิ่นก็ขอโฟกัสแค่เรื่องงานและก็เรื่องของลูกเพิ่นหลายกว่าก็มีคนทักเข้ามามันก็มีบ้างซึ่งเพิ่นก็เป็นคนอยู่ในวงการของหมอลำเนาะก็ต้องมีแน่ที่สิมีหนุ่มๆทักเข้ามาแต่เฮาน่ะบ่ได้โฟกัสในเรื่องตรงนั้นเฮาก็อยากเฮ็ดงานให้เต็มที่และก็ให้เวลากับลูกเวลาให้ลูกก็บ่ค่อยสิมีก็เฮ็ดงานและก็เดินสายอยู่ตลอดและไผที่สิเข้ามาอันนี้ก็ต้องให้ลูกเฮานั่นเบิ่งก่อนว่าอันนี้นั่นสมมุติว่าสักมื้อหนึ่งถ้ามีไผเข้ามามันก็ต้องผ่านคนนั้นก่อนคนนี้ก่อนกะถือว่าเฮาบ่ได้เปิดและก็บ่ได้ปิดกะคุยนำได้ทุกคนอ่าที่เข้ามาส่วนกระแสคู่จิ้นกับน้องซันอ่าที่เฮาเป็นเริ่มจากกระแสคู่จิ้นเนาะว่ามันไปเจอกันจั่งใดก็คือว่าเริ่มจากเฮาน่ะเป็นหมู่กันใน Facebook มาก่อนแล้วก็น้องเพิ่นนั่นก็เชิญเฮาน่ะไปรับเชิญในลิเกตอนแรกก็หวั่นว่าสิไปจั่งใดเฮาก็เป็นลำซิ่งแล้วก็ไปร้องลิเกเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมักเขาติดตามเบิ่งเขาติดตามเฮาอยู่เฮาก็เลยลองเบิ่งพอเฮาไปแล้วเฮาก็รู้สึกตื่นเต้นก็บ่ฮู้ว่าอ่าแฟนคลับนั่นเขาเอาไปจิ้นกันตอนใดแล้วมันก็มีภาพคู่ออกมาเหมือนกับเฮาเล่นลิเกแล้วก็มี FC นั่นตัดคลิปมาลงตอนที่เฮาฮ้องเพลงคู่กันบนเวทีเป็นหยังเบิ่งแล้วกะมันก็สิเป็นเขินอ่าเป็นเขินๆเพราะว่าเขาตัดมา ที่จริงแต่กี้นั่นก็สิมีคนเขาก็สิจิ้นคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน แต่นี่ก็คือลิเกกับหมอลำ แพรวก็บ่รู้จักว่าบ่เคยเลยว่าสิไปนั่งเบิ่งลิเกเลย เฮาบ่เก่ง ไปฝึกหน้างาน แต่แม่เขาบอกว่าเอาเป็นสไตล์ของเฮาเลยลูก และกระแสที่ออกมาก็คือว่า กระแสตอบรับดีหลายเกินคาด เพราะว่าเฮานั่นบ่เคยคาดหวังเลย เฮาไปเพราะว่าเฮานั่นรับปากไว้ ก็ไปให้มันแล้วๆ เฮาบ่รู้ เฮาบ่มั่นใจอิหยังเลย แต่พอเฮากลับมาคลิปใน TikTok มันก็เริ่ม เริ่มที่สิตัด ที่เฮาร้องเพลงคู่กัน เล่นลิเกคู่กัน เริ่มเห็นเป็นคอมเมนต์ เริ่มตั้งบ้านคู่ เฮาก็มองว่าขนาดนั้นเลยบ่ เฮาไปอ่านคอมเมนต์ก็มีกำลังใจ แล้วก็มีกระแสดีขึ้น ตั้งแต่ไปเล่นลิเกนำกันเทื่อแรกจนทุกมื้อนี้ก็ใช้เวลาถึงสี่เดือนแล้ว สี่เดือนก็เจอกันก็หลายเทื่อล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาไปออกคอนเสิร์ตนำกัน หลังๆก็จะมีงานคู่ และก็ที่ว่าหลังๆน่ะ ผู้ชายก็คือน้องซันนั่นก็ได้มาที่บ้าน อ่า เทื่อแรกที่เขาได้มาที่บ้านเนาะ เทื่อแรกเขาก็สิมาไลฟ์สด คือเขาสิให้ไปเล่นลิเก แต่เขาให้เฮานั่นไปโปรโมทงาน แต่เฮาสิไปโปรโมทงานกันจั่งใด แพรวก็เลยแนะนำว่าต้องไลฟ์สดและก็ปักหมุดขายกลุ่มปิด เป็นบัตรออนไลน์ เขาบอกเขาก็บ่ค่อยไลฟ์เลย แพรวก็บอกว่าบ่ได้ ถ้าสิเฮ็ดออนไลน์คุณต้องไลฟ์ แล้วที่นี่เขาก็มา มา มาอยู่เรือน อ่า มาหาอยู่เรือน เพราะว่าแพรวนั่นไปไสบ่ได้ มื้อว่างก็สิอยู่กับลูก ฉันว่างมื้อนี้เธอมาได้บ่ เพิ่นก็ได้พ้อกับลูกๆทั้งสองก็เล่นกันแบบปกติ อ่า ก็เฮ็ดงานนำกันมาหลายเดือน แฟนคลับก็จิ้น เฮาก็มีคิดแบบแวบๆบ่ อ่า ในความคิดของแพรวนั่นก็ว่าน้องเขาก็น่ารักอยู่เดะค่ะ ความสามารถเขาก็หลาย แต่สำหรับแพรวมองว่าให้โฟกัสที่งานดีกว่า อนาคตเฮาบ่รู้ดอก ถ้าเฮาสิเว้าอิหยังจั่งใด แต่ ณ ตอนนี้เฮาโฟกัสที่งาน น้องเขามีความสุขกับการเฮ็ดงาน แพรวก็มีความสุขกับการเฮ็ดงาน และก็ส่วนในเรื่องของอนาคต มันสิเป็นของเรื่องอนาคต แต่ตอนนี้นั่นก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ส่วนดราม่าอีกดราม่าหนึ่งที่บอกว่า อ่า เวลาเฮานั่นร้องเพลงเป็นหยังคือร้องบ่เต็มเสียง เวลาเฮาเจอแบบนี้เฮาสิอธิบาย ก็ขออธิบายว่าเฮาออกงานทุกมื้อ บางทีก็สิมีเสียงแหบบ้าง เสียงแห้งบ้าง แต่ก็บ่ถึงกับเข้าโรงพยาบาล ถ้าไผติดตามศิลปิน บางคนถึงกับหาหมอ มันก็มี เพราะว่าเฮานั่นใช้เสียงอยู่คุมื้อ บางงานอาจสิมีเสียงแหบบ้าง อาจสิบ่เต็ม เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา คนที่คอมเมนต์แพรวก็ขอให้ปล่อยผ่านไป ส่วนนิสัยของลูกเฮาทั้งสองเนาะ น้องนาริตากับน้องโตเกียว นิสัยของเพิ่นน่ะก็สิบ่ค่อยแตกต่างกันเท่าใด การเลี้ยงเบิ่งดูแลก็ถือว่าเลี้ยงง่ายทั้งสองคน แต่ผู้น้อยเนี่ยก็สิดื้อกว่า แต่ถ้าเรื่องหวงแม่ น้องนาริตาสิหวงหลาย คือเมื่อก่อนแต่ก่อนเนาะ ก็สิมีเขาผู้เดียว พอมีน้องแล้วเฮาอุ้มน้อง เขาก็สิบอกว่า อ่า แม่นั่นอุ้มหนูบ้างสิ เวลาเฮาหอมน้อง เขาก็สิบอกว่า เป็นหยังคือบ่หอมหนูด้วยล่ะ แต่ที่จริงเฮาก็หอมเขาก่อนนะ แต่เขาก็แบบบ่สิ ต้องเป็นฉันคนเดียว แต่เขาก็ฮักน้องเด้อค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าแต่ก่อนมีเขาผู้เดียว ซึ่งเขาเป็นเด็กที่ร่าเริงทั้งสองคนเลย คนพี่ว่าฉลาดแล้ว แต่คนน้องนี่ฉลาดหลาย เฮาสิเปรียบเทียบแบบคนนี้ตอนอายุเท่านี้ เขาสิบ่ค่อยรู้จักศัพท์มากเท่าใด บ่รู้จักศัพท์มากเท่าคนนี้ แต่คนนี้รู้จักเบิดเลย คนเอื้อยนี่ฉลาด แต่บ่สู้น้อง แต่เขาได้อย่างอื่น เขาสิมักเต้นมักร้องหลายกว่า ส่วนเรื่องน้องนาริตะก็สิมีแววเป็นศิลปิน มักเต้นและก็ acting เขาได้ มื้อนี้แพรวบอกว่า หนูเฮามาถ่ายละครกันบ่ ยังไงเหรอแม่ เอาแบบคอนเทนต์เขาก็เฮ็ดตาม อ่า น้องนาริตะน่ะ ขึ้นเวทีเทื่อแรกตอนนั้นนั่น อายุเพิ่นก็บ่ถึงขวบเลย เขาเป็นคนที่ย้านคน ตื่นเวที แต่เหมือนใจเขาฮัก ใจเขามัก อยากขึ้นเวที แต่พอขึ้นไปแล้วเขาก็ย้าน แต่ก็อยากแต่งตัวอยากสวย แต่ทุกมื้อนี้บ่ย้านหยังแล้ว